สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วนะคะคุณผู้ชม แม่หมูก็เพิ่งกลับจากทำงานมานะคะคุณผู้ชม มื้อนี้จะพามาหาเจ๊ลอตเตอรี่นะคะ เพิ่นว่าลอตเตอรี่มาแล้วนะคะคุณผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นจะมาเอาลอตเตอรี่นะคะ เพิ่นจะเอาตัวใดมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ค่ะ เพื่อได้โชคนำเพิ่นนะคะ
แกนั่งนี่
เอาเจ๊ที่มานั่งหาผมนะ เดี๋ยวมานั่งบังสิพอเห็นแล้ว
โอเค
อ่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
เอาท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
มาแล้วลอตเตอรี่
มาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
เจ๊เจ้าจะเรียนยังจะเป็นยับมัดพี่
บ่สิว่างอันลอต
เอาบ่เป็นหยัง ผมเอาหยิบแล้ว ผมจะจังจะมาว่างให้เพิ่นเบิ่งก็ได้หยิบไปก่อนนะครับ
อ๋อ ได้
เอานะครับ ที่สั่งนำเจ๊ปาด เห็นเลข
หล่น
เห็นเลขคือถืกใจเลยพี่น้อง ชุดสามตัว
นี่ยังล่ะบ่าวเฒ่า
เอฟซีเพิ่นก็รอว่าชุดสามตัวนะครับ
เห็นแล้วบ่ มีหม่อง
เห็นแล้ว
นี่หยังเนาะบ่าวเฒ่า
ที่สั่งไว้คือตัวใดที่ไอ้นี่พี่น้องจากนครพนมเพิ่นย้ำมานะครับผม จากนครพนมที่เพิ่นให้มาเพิ่นย้ำต่องวดคือ 91
91
ผมสั่งตัวใดเจ๊ไว้จำได้บ่
จำได้
ตัวใดเลยเจ๊
อำเพิ่นตั้งมื้อคืนดิ อันตั้งแต่เสาร์จับมือ 91 90
แล้วนั่นก็ผิดแล้วพี่น้อง
79 เพิ่มแหม
<laughs> เอานะพี่น้อง เอา 19 91 เอาหมดนะครับ
อ๋อ ตัวนี้บ่บ่าวเฒ่า โอ้ แสดงว่าเจ๊จำผิด บ่ผิดนะ
บ่ผิด ไอ้ 19
19 นี่ ตัวเด่นเลยล่ะ
เห็นตัวมักบ่พี่น้อง เห็นสามตัวที่บ่าวเฒ่าจะเอาบ่
เอ้ย นี่แล้ว <laughs> 19 นี่
บ่าวเฒ่าเพิ่นสั่ง 019 หั่นเด้
นี่ครับ เอา
แม่น
เอาดึงมาหมดแล้วเจ๊
เดี๋ยวเจ๊เอางามๆ มันจังสิคือ
19 91 เอาหมดเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้จากนครพนมเพิ่นย้ำมานะครับ คืองวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 2882
แม่น
งวดนี้เนี่ย ตัวมักก็คือนี่ครับพี่น้อง ชุดสามตัว 019 เด้อพี่น้องเด้องวดนี้
โอ้ นี่บอกว่า
ว่าที่จริงอยากได้ 091 เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจังว่า 091 สิมีบ่
อยากได้ 091 นะครับ เน้น 91 บ่แม่นเน้น 19 นะครับผม
อันนี้ 91 เด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
โอ้ย เจ๊เราก็มากันเต็มของเราอยู่นี่เยอะพี่น้อง
<laughs> ยังบ่ทันละเคลียร์อยู่ติ
เอาหาว่างๆ เครื่องล่ม
เครื่องล่มดิเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะว่างให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
คุณผู้ชมมาเบิ่งทางพี้
บ่ได้เปิดพัดลมเลยล่ะ มันก็เย็น
เอามาเลยเจ๊ เอา 19 91 เจ๊ดึงมาท่านผู้ชมนี่ นี่ 19 นะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากได้นี่ 091 พี่น้อง บ่มี มีไอ้ 91 มีอยู่นี่
91 มีอยู่ แต่ 191
บ่เป็นหยัง จังไปหาเอาข้างนอกเพิ่ม
แม่น เอาเพิ่มเติมเอาบ่าวเฒ่า เสียงไม่ได้
199195559นะครับท่านผู้ชมโอ้ยปิว
โอ
ปิวแล้วล่มล่ม
้ยล่มบาดนี้แม่หมูเอ้ย
ล่มพี่น้อง
งุ่มไว้เนี่ย
ว่าไปหา995เจเอามาหมดเลย
กลับตัวด้วย เจ๊สิเอาให้เจ๊เดียวเด้อ คนมาเห็นหูเห็นปะ
19915995
ค่ะ
นะครับ
อย่ามันสั่น
พี่น้อง แผงเจก็ยังเต็มอยู่เลยท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
31มีบ่เนี่ย
ไม่มีค่ะบ่าวเฒ่า
31ไม่มีแล้วนะครับผม
อุ้ย
31ไม่มีแล้ว
31 ไม่มีมีแต่13
เอา อันนี้ 95นะครับ ลมพี่น้อง9559นะครับ เอา9559แล้วก็เอา9779ครับเจความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้อง นะครับ
9779
อันนี้บ่าวเฒ่าเอาความฝันบ่าวเฒ่าด้วยพี่น้องเด้อนี่ ความฝันบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอ นะครับก็มี59มี79นะครับ90ก็ตรงกันอยู่นี่ ครับจากนครพนม3ตัวเพิ่นให้มา591เด้อพี่น้องเด้อ นะครับจากนครพนม
เอานี้กันไว้กันเดี๋ยวล่มสิปิว
อันนี้2ชุดแล้วนะครับ
บ่าวเฒ่าอันนี้97
9119 9559 อันนี้97นะครับ97กับ79เป็น30ใบแล้วท่านผู้ชม97 79 30ใบ นะครับบ่าวเฒ่าจะเอาอีก เอา89เจ
89ใช่ไหมคะ
89 89ก็ตรงความฝันบ่าวเฒ่าแล้วก็ตรงปู38นั่นพี่น้อง ปู38เน้นมา ฝันว่าแม่เพิ่นเน้นคักไหมพี่น้องเพิ่นซี่ไป กระตาป่านะครับปลา9ตัว นะครับเน้นเลย89เนี่ย
89 นี้กลับไหม
79 89ไม่กลับ เอาแต่89นะครับปูมานี่บ่าวเฒ่าก็มัก89 89ตรงๆ
89ตรงๆตัวนี้ไม่กลับตัว
แมนครับท่านผู้ชม นี่ เอานะครับท่านผู้ชม ครับ 89 ก็อีก 5 ใบ แต่เมื่อกี้ไปตลาดมาก็ได้ 91 พี่น้อง
ได้เต็ม ได้ตรงๆ บ่ค่ะ
ไปหา 091 ได้สาม ได้ตรงๆ ได้ 091 เด้อพี่น้องเด้อ สามตัว ชุดที่บ่าวเฒ่าอยากได้คือพี่น้อง ชุด 91 นี่ ชุด 91 ไม่มี 091 พี่น้อง มี 891 391 991 แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะหาคือ 091 เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ไปตลาดได้ 591 มากับ 091 อยู่ใบเดียวนะครับ กับ 89 ก็ได้มา
บ่ตรงปานใด
อันนี้ 35 ใบนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
9119 เด้อพี่น้องเด้อ 9559 9779 แล้วก็ 89 นะครับ 89 เลขเจ๊ยังเต็มอยู่ดีครับ 90
เต็ม เพิ่ง
เพิ่งมา
มา
เพิ่งมา 1331 ไม่มีแล้ว
13
นะครับ ล่มพี่น้อง ล่มจะพัด
ไว้แม่หมู
ล่มจะพัด
เจ๊เบิ่งหม่องนี้แป๊บหนึ่งเด้อบ่าวค่ะ
บ่เป็นหยังเจ๊ บ่ผมถามซื่อ ผมบ่ได้เอาดอก ครับ เอา เลขดังเลขกระแสน้องไส้มาไป มาแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะมารอฟัง เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย 28 ตรงๆ นะครับ ตัวที่บ่าวเถน บ่าวเฒ่าพี่น้อง บ่าวเฒ่าเน้นก็คือ 91 นะครับเด้อ 9119 นะครับ สามตัวคือ 091 นะครับ ชุดที่บ่าวเฒ่าหา แล้วก็ชุดตรงจากไอ้นครพนมเพิ่นให้มาคือ 591 ก็หาไว้อยู่นะครับ เอาเจ๊ถือไอ้นี้ไว้ข้างๆ ให้นี่นะ เออ เอาท่านผู้ชม ให้โชคให้หมานเจ๊อีกเด้อพี่น้อง
ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ มันหมานเฮงๆ
รางวัลใหญ่นะเจ๊ บัดนี้งวดเนี่ย
รางวัลใหญ่
เออ
บ่าวเฒ่าว่าถ้าได้รางวัลใหญ่สิพาไปเที่ยวภูเก็ตพะนะเจ๊ก็บ่เคยเห็นน้ำทะเล
แม่น
เห็นแต่ในอันหยังก่อ เห็นแต่ในโทรทัศน์ เออ บ้านนอก
สั่งเจ๊กับตะวินปิดร้านในอาทิตย์หนึ่ง
บ่าวเฒ่าว่าถ้าถึงรางวัลที่ 1 สิพาเจ๊ไปเที่ยวภูเก็ต สาธุบุญเพิ่นดอก มันมาเฮงๆ สุขๆ
เอาพี่น้องนะครับ 35 ใบนะพี่น้องเนาะ 1991 9559 9779 แล้วก็ 89 89 นี่ก็ตรงกับความฝัน เอาเจ อันนี้เปิดให้เพิ่นเบิ่งก่อน เลี่ยงให้เพิ่นเบิ่ง อันนี้ความฝันบ่าวเฒ่านะครับ อันนี้จากนครพนมพี่น้องนะครับ 09 บ่ได้เอานะครับ แต่ว่ามักอยู่เด้พี่น้อง แต่เน้นตัวนี้
เน้น 91
เพราะว่าเพิ่นเน้นมาตัวนี้ ความฝันบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าเอาตัวนี้ 7997 กับ 5995
แม่น
แล้วก็มี 89 อีกคู่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ อันนี้จากนครพนมกับความฝันบ่าวเฒ่า
ตรงกันเลยเนาะตัวนั้น
จากนครพนมสามตัว <coughs> 591 นะครับ สามตัวเม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาฟังเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย เอา ค่ะ ให้โชคให้หมานนะเจงวันนี้เนาะ
โชคให้หมานเฮงๆ ปังๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ